สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อโลกันตนรก
ครับ
เท่าที่ทราบมาเนี่ยโลกันตนรกนี่ไม่ใช่แค่นรกธรรมดาทั่วไปใช่ไหมคะ แต่มีความพิเศษมากๆทั้งที่ตั้งสภาพแวดล้อมความทุกข์ทรมานต่าง
ใช่ครับ มันเป็นนรกที่แบบ พิเศษแล้วก็เอ่อน่ากลัวมากๆเลยครับ
ๆ วันนี้เราก็จะมาดูกันนะคะว่าอะไรที่ทำให้โลกันตนรกเนี่ยแตกต่าง แล้วกรรมแบบไหนถึงส่งผลให้ไปอยู่ที่นั่น
ครับ เริ่มจากที่ตั้งก่อนเลยก็ได้ครับ ที่น่าสนใจคือโลกันตนรกเนี่ยเอ่อไม่ได้อยู่ในจักรวาลที่เราอยู่กันนะครับ
เอ้าเหรอคะ ไม่อยู่ในจักรวาลแล้วไปอยู่ที่ไหนล่ะคะ
คือไม่ได้อยู่ในกามโลก รูปโลก หรืออรูปโลกที่เราคุ้นเคยกัน แต่อยู่นอกจักรวาลเลยครับ
นอกจักรวาล
ครับ ในช่องว่างที่เกิดจากเอ่อโลกจักรวาลสามโลกมาชนกันนะครับ นึกภาพเหมือนเราเอาดอกบัวสามดอกมาวางชิดกัน
อ๋อ ค่ะค่ะ นึกภาพออก
ช่องว่างตรงกลางที่มืดๆนั่นแหละครับ คือที่ตั้งของโลกันตนรก
แล้วสภาพข้างในเป็นยังไงคะ เห็นว่ามืดมาก
มืดสนิทเลยครับ แบบว่ามืดแบบสมบูรณ์ไม่มีแสงอะไรเลย ไม่ว่าจะแสงดาว แสงทิพย์คือไม่มีเลย
มืดจนมองไม่เห็นอะไรเลย
ใช่ครับ แม้แต่ที่เรียกว่าจักษุวิญญาณ หรือการมองเห็นด้วยจิตก็ใช้ไม่ได้ผลในนั้นครับ
โห มืดขนาดนั้น แล้วสัตว์นรกที่ไปเกิดที่นั่นล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง อยู่กันยังไง
ก็ด้วยความที่มองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย สัตว์นรกแต่ละตนก็จะรู้สึกโดดเดี่ยวมากครับ
ต่างคนต่างอยู่มองไม่เห็นกัน
ครับ จะรู้สึกเหมือนว่า เอ๊ะ ที่นี่มีแต่เราคนเดียวหรือเปล่าอะไรแบบนี้
อืม แล้วนอกจากความมืด ความเหงาแล้วรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงคะ
รูปร่างนี่ก็จะใหญ่โตผิดปกติครับ ตัวใหญ่มาก แล้วก็มีกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรง
โอ้
เล็บมือเล็บเท้าก็จะยาวมากๆครับ ยาวเฟื้อยเลย
เอาไว้ทำอะไรคะเล็บยาว
เอาไว้ใช้เกาะครับ เกาะกับผนังที่เรียกว่าเชิงเขาจักรวาล ซึ่งมันจะสูงชันไม่มีที่สิ้นสุด
ๆอ๋อเกาะเหมือนค้างคาวเกาะผนังถ้ำเหรอคะ
คล้ายๆอย่างนั้นเลยครับ แต่ไม่ใช่เกาะเฉยๆนะครับ คือเกาะอยู่ด้วยความทุกข์ทรมานจากความหิวโหยตลอดเวลา
หิวมาก แล้ว พอหิวมากๆทำยังไงคะ ในเมื่อมองอะไรไม่เห็นเลย
นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของวงจรที่น่ากลัว คือพอหิวมากๆแล้วบังเอิญเคลื่อนตัวไปสัมผัสโดนสัตว์นรกตนอื่นเข้า
ค่ะ
ก็จะสำคัญผิดทันทีเลยครับ คิดว่าเป็นอาหาร
อ้าว นึกว่าเป็นอาหารเหรอคะ
ครับ ด้วยความหิวจัดก็จะเกิดการต่อสู้แย่งชิงกัดกินกันเองอย่างดุร้ายเลยครับ
กัดกินกันเองในความมืดโหดร้ายจังเลยค่ะ แล้วตอนที่สู้กันกัดกินกันเนี่ยที่เกาะอยู่ล่ะคะ
ก็อาจจะเผลอครับ เผลอปล่อยมือปล่อยเท้าที่เกาะผนังอยู่
แล้วก็
ตกลงไป
ตกลงไปสู่เบื้องล่าง ซึ่งข้างล่างเนี่ยไม่ใช่พื้นธรรมดา แต่เป็นทะเลน้ำกรด เอ่อ ที่น่าสนใจคือในบทความบอกว่ามันเย็นเยือก
ทำไมถึงเย็นล่ะ
อันนี้อาจจะตีความได้หลายอย่าง อาจจะสะท้อนความเย็นชา ความไร้เมตตาของผู้ที่ทำกรรมหนักนั้นมาก็ได้
อืม
แล้วพอตกลงไปในน้ำกรดเย็นนี่เกิดอะไรขึ้นคะ
น้ำกรดมันมีฤทธิ์กัดกร่อนรุนแรงมากครับ พอร่างตกลงไปสัมผัสปุ๊บ ก็จะถูกกัดกร่อนจนเปื่อยยุ่ยสลายไปในพริบตาเลย
สลายไปเลย
ครับ เหมือนก้อนอุจจาระตกลงไปในน้ำแล้วแตกกระจายไปอย่างนั้นเลยครับ
แล้วจบแค่นั้นไหมคะ สลายไปแล้วก็คือหมดกรรม
ยังครับยังไม่จบ ด้วยอำนาจกรรมที่ทำมามันหนักมาก ร่างกายใหม่ก็จะก่อตัวขึ้นมาทันทีเลยครับ
เกิดใหม่ณตรงนั้นเลยเหรอคะ ในทะเลน้ำกรดนั่นน่ะเหรอ
ใช่ครับ เกิดขึ้นมาใหม่ปุ๊บ ก็ต้องเริ่มตะเกียกตะกายปีนกลับขึ้นไปเกาะที่เชิงเขาจักรวาลเหมือนเดิม
โห แล้วก็กลับไปหิว
ครับ กลับไปหิว สัมผัสโดนตัวอื่น กัดกินกันอีก เผลอตกลงมาอีก
วนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆ ไม่จบไม่สิ้น
ใช่ครับ เป็นวัฏจักรแห่งความทุกข์ที่ไม่สิ้นสุดจริงๆครับ
ฟังดูน่ากลัวมากเลยค่ะ แล้วความทุกข์ทรมานแบบเนี้ย มันยาวนานแค่ไหนคะ มีกำหนดไหม
ยาวนานมากครับ ในคัมภีร์ระบุว่า ยาวนานถึงชั่วพุทธันดรหนึ่ง
พุทธันดรหนึ่ง นานแค่ไหนคะนั่น
ก็คือช่วงเวลาที่ยาวนานมากๆ ระหว่างที่พระพุทธเจ้าองค์หนึ่งปรินิพพานไปแล้ว จนถึงองค์ใหม่จะมาอุบัติ ซึ่งเป็นระยะเวลาที่แบบนานจนนับไม่ได้เลยครับ
โหนานขนาดนั้นเลย แล้วมีความหวังอะไรบ้างไหมคะ พอจะมีทางหลุดพ้นหรือมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างไหม
มีครับ แต่ว่าน้อยมากจริงๆ เรียกว่าริบหรี่สุดๆ
ยังไงคะ
จะมีแค่ช่วงเวลาสั้นๆ เท่านั้น ที่จะเกิดแสงสว่างวาบขึ้นมาในโลกันนรกครับ
แสงสว่างมาจากไหนคะ
เป็นแสงเพียงน้อยนิดครับ เกิดขึ้นแค่ชั่วพริบตาเดียว เหมือนฟ้าแลบ หรือแค่ช่วงเวลาดีดนิ้วมือเท่านั้นเอง
ค่ะ
ซึ่งแสงนี้จะเกิดขึ้นเฉพาะตอนที่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ใหม่มาอุบัติขึ้นในโลกเท่านั้นครับ
อ๋อเฉพาะตอนพระพุทธเจ้าองค์ใหม่มาตรัสรู้
ใช่ครับ นั่นเป็นโอกาสเดียวที่สัตว์นรกเนี่ยจะได้เห็นแสงสว่าง แล้วก็อาจจะรับรู้ได้ถึงการเกิดขึ้นของพระพุทธองค์
เป็นความหวังเดียวในความมืดมิดอันยาวนาน
ครับผม เป็นแค่เสี้ยววินาทีจริงๆ
แล้วกรรมอะไรคะที่มันหนักหนาสาหัสขนาดที่ทำให้ต้องไปตกอยู่ในนรกที่น่ากลัวขนาดนี้
ล้วนแต่เป็นกรรมหนักมากๆครับ หรือกรรมที่มีกำลังแรงสูง
เช่นอะไรบ้างคะพอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
หลักๆที่ในบทความเน้นย้ำเลยก็คือการอกตัญญูต่อบิดามารดาอย่างรุนแรงครับ
อกตัญญูแค่ไหนถึงเรียกว่ารุนแรงคะ
ก็เช่น การทำร้ายร่างกาย ทุบตี ด่าว่าด้วยคำหยาบคาย หรือทำให้ท่านเสียใจมากๆ เจ็บช้ำน้ำใจอย่างแสนสาหัส
อืม การทำร้ายพ่อแม่นี่บาปหนักจริง ๆ นะคะ
ครับ หนักมาก หรืออีกประเภทคือ การทำร้ายหรือถึงขั้นฆ่า ผู้ที่มีคุณธรรมสูง ผู้ส่งศีล ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ หรือพระอริยบุคคล
ทำร้ายผู้มีศีลผู้มีคุณธรรม
ใช่ครับ และสุดท้ายก็คือ คนที่ทำบาปอยู่เป็นประจำ ทำชั่วจนเป็นนิสัย ว่างั้นเถอะ
ทำจนเป็นสันดานเลย
ครับ เช่น ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ผิดลูกผิดเมียคนอื่น หรือพูดโกหกเป็นประจำ ทำซ้ำๆบ่อยๆ กรรมพวกนี้พอส่งผล ก็ดึงดูดให้ไปเกิดในโลกันตนรกนี่แหละครับ
เข้าใจแล้วค่ะ สรุปแล้วโลกันตนรกนี่คือสุดยอดของความน่ากลัวจริง ๆ นะคะ ทั้งมืดสนิท ทั้งโดดเดี่ยว แล้วก็ต้องทรมานในวงจรไม่รู้จบ ทั้งหิว ทั้งกัดกินกันเอง ตกไปในน้ำกรดเย็นๆ เกิดใหม่ วนไปแบบนี้
ครับผม
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็มาจากกรรมหนักโดยเฉพาะการทำร้ายพ่อแม่ ทำร้ายผู้มีคุณธรรม หรือทำชั่วเป็นอาจิน
ครับผม สิ่งที่น่าคิดต่อจากเรื่องนี้ก็คือ มันทำให้เราเห็นความเชื่อมโยงที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับ ระหว่างการกระทำของเราในปัจจุบัน กับผลที่จะตามมาในอนาคต ตามความเชื่อนี้
ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องความกตัญญู การไม่เบียดเบียนคนดีมีศีลธรรมนี่สำคัญมากจริง
ใช่ครับ หรือจะมองในอีกมุมก็ได้นะครับ คือความสุดขั้วของโลกันตนรกเอง ความมืดมิดตลอดกาลที่ถูกคั่นด้วยแสงวาบเดียวตอนพระพุทธเจ้าอุบัติเนี้ย
ๆ ค่ะ
มันดูขัดแย้งกันแต่ก็น่าสนใจ มันอาจจะสะท้อนว่าแม้ในสภาวะที่ดูเหมือนจะสิ้นหวังที่สุด มันก็ยังพอมีเอ่อแสงแห่งความหวังอยู่บ้าง แม้จะริบหรี่เหลือเกินก็ตามนะครับ
เป็นข้อคิดที่ดีมากเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะ
ยินดีครับ